เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆพื้นที่กว้างๆนะผู้ชมไม่เลือกซื้อเลือกอยู่ครับแปลงนี้เจ้าของขายเอง พื้นที่ก็กว้างครับทำเลก็ดีใกล้มหาลัยด้วย นี่ครับตัวบ้านพื้นที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าตารางวาครับ มีสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำมีโรงจอดรถจอดได้สองคัน อย่างสภาพดีอยู่เลยนะครับพร้อมเข้าอยู่ได้เลย ในสวนก็มีผักผลไม้อีกหลายอย่างหลายชนิดครับแล้วก็ยังใกล้โลตัส ด้วยนะครับเดินทางแค่สิบนาทีเท่านั้นเองใกล้ตลาด OM ไนท์เดินทางแค่ห้านาที ใกล้นิคมอุตสาหกรรมสุรนารีใกล้โรงเรียนสารสาสน์ครับ มีของแถมด้วยนะครับแถมแอร์ให้หนึ่งเครื่องด้วยนะครับ บ้านสภาพดีพร้อมเข้าอยู่ได้เลยครับ หรือถ้าใหญ่สวยเหมือนใหม่ก็ทาสีนิดหน่อยก็สวยเหมือนใหม่แล้วนะครับไม่ทรุดโทรม เจ้าของขายเองในราคา สองล้านเก้าแสน บาท บ้านพร้อมที่ดินอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาพื้นที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าตารางวาครับพื้นที่กว้าง เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยครับจะนัดดูที่ดูบ้านหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยทางเราก็เพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อเท่านั้นไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ